สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีกุมภ์ลัคนากุมภ์นะคะ <coughs> ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ชาวราศีกุมภ์ลัคนากุมภ์นะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึง สิบสี่ มีนาคมนะคะ อี พี นี้เป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวม ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้นะคะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่นะคะ ที่ไม่กำลังจะเปิดและอ่านให้ฟังนี้ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์นะคะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวนะคะ ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองค่ะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีกุมภ์ลัคนากุมภ์ค่ะ และยินดีต้อนรับชาวสองที่มาสองชาวกุมภ์เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวราศีกุมภ์ลัคนากุมภ์คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ ขอดูอดีตหน่อยค่ะ Lover ค่ะ สี่เหรียญค่ะ เจ็ดเหรียญค่ะ และเป็นไพ่หนึ่งไม้เท้า ชาวราศีกุมภ์ลัคนากุมภ์นะคะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร ธาตุไฟค่ะเมษสิงห์ธนู แล้วก็มีชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนด้วยนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น ในอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวราศีกุมภ์ลัคนากุมภ์บางคนนะคะ เอ่ออาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ปิดบังซ่อนเร้น อยู่ในความสัมพันธ์ที่ เปิดเผยไม่ได้คลุมเครือหรือแม้แต่กระทั่งความสัมพันธ์ที่มีตัวเลือกทางเลือกแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ สองค่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่มีระยะห่างซึ่งกันและกัน มีช่องว่างนะคะ ระยะห่างหรือช่องว่างนี้อาจจะเป็นด้วยเรื่องของเชื้อชาติศาสนา นะคะ วัฒนธรรมประเพณีเนาะ หรือแม้แต่กระทั่งความความห่างไกลระยะทางอ่าแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เอ่อหรือบางคนก็น่าจะคุยกับใครสักคนหนึ่งมานาน แต่ความสัมพันธ์มัน มันยังไม่พัฒนาเท่าที่ เท่าที่ควร เท่าที่เราคาดหวังนะคะ มันอยู่ที่เดิมอ่ะ เออ เนาะ มันนิ่ง มันเงียบ มันดูเหมือนจะพัฒนาได้ มากสุดเท่านี้แล้ว อะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ อืม อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมาเนาะของชาวราศีกุมภ์ลัคนากุมภ์นะคะ ถ้าหากว่าใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วค่ะ สามารถสกิปข้ามผ่านคลิปนี้ได้เลย แสดงว่าหน้าไพ่นี้ไม่ใช่หน้าไพ่ของคุณนะคะ ไม่ต้องนำไปคิดเยอะคิดมากเนาะ เพราะเป็นแค่ดวงโดยรวมเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ กับชาวราศีกุมลัคนากุมในช่วงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นอย่างไรนะคะ Magician ค่ะ แปดไม้เท้า สองเหรียญค่ะ และเป็นไพ่ Strength นะคะ อุ๊ย <laughs> ชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ บรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นเนาะในเดือนมิถุนายนนะคะ ชาวกุมนะคะ ความสัมพันธ์ที่ เอ่อ เขาเรียกว่า ไม่ชัดเจนคลุมเครือหรือว่าความสัมพันธ์ที่รอคอยตั้งแต่ในอดีตที่ผ่านมาเนาะ มันรู้สึกว่ามันก็ยัง มามาไปไปอยู่นะ ยังยังไม่ได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น กว่าเดิมนะคะ แต่มันก็ยังมีพลังงานของการ มาบ้างหายบ้างนะคะ เออ หรือบางคนเนี่ยน่าจะมีพลังงาน เอ่อ เก่าๆวนเวียนด้วยนะคะ เออ เนาะ คนเก่าๆอาจจะมีการวนเวียนกลับเข้ามาอะไรประมาณนี้นะคะ หรืออาจจะเป็นพลังงานใหม่เลยก็ได้นะคะ ที่ ที่มีการสื่อสารนะคะเข้ามาเนาะ เออ หมายรู้สึกว่า มัน มันมีเข้ามาแน่นอนแหละ แต่ว่ามันจะเป็นของใครเท่านั้นเองนะคะ ชาวกุมนะ เดี๋ยวเรามาดูกันใน part ของความคิดและความรู้สึกนะคะ ว่าความคิดและความรู้สึกของชาวราศีกุมลัคนากุมกับคนคนนั้นนะคะ ไม่ว่าเขาคนนั้นจะเป็นใครอยู่ในสถานะไหน ขอให้มีคนที่คิดถึงเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าคุณและเขาคิดและรู้สึกอย่างไรต่อกัน ขอดูของชาวกุมก่อนนะคะ ขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ ชาวราศีกุมลัคนากุมคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนคนนั้นนะคะ หายเป็นเทศค่ะ เจ็ดดาบ ไพ่แปดถ้วยนะคะ และเป็นไพ่แฮงแมนค่ะ ชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ บรรยากาศความ อ่า ขอโทษค่ะ คุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนคนนี้นะ คนที่คุณคิดถึงนะคะ เอ่อ ตัวคุณ ตัวคุณไม่ไว้ใจความสัมพันธ์เนาะ ประมาณว่า อ่า คุณก็ยังไม่แน่ใจ ไม่มั่นใจในตัวเขาและไม่แน่ใจรู้สึกไม่ปลอดภัยในความสัมพันธ์เช่นเดียวกัน คุณรู้สึกได้ถึงช่องว่าง ช่องโหว่ ระยะห่างระหว่างคุณกับเขานะคะ ซึ่ง คุณรู้สึกได้ว่า เขา เขาไม่ได้เขาไม่น่าจะได้เขาไม่น่าจะอยากที่จะเติมเต็มให้ให้ความสัมพันธ์นี้มันเต็มอ่ะ เออคุณสัมผัสได้ถึงความ ความต้องการ ว่าเขาน่าจะอยากให้มีช่องว่างแบบนี้แหละแล้วก็ คุณรู้สึกว่าคนคนนี้ไม่ได้อยากพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ มากขนาดนั้น เทียบเท่ากับตัวคุณอะนะคะอืม คุณน่าจะ สังเกตคนคนนี้มานานแล้วแหละ อืมเพียงแต่ว่า คุณยัง ยังไม่ได้พร้อมที่จะไป นะคะ แล้วบางเคสเนี่ยนะคะคุณรู้อยู่แล้วว่าคนคนนี้น่าจะให้คุณเป็นเพียงแค่ตัวเลือกทางเลือกในความลับเท่านั้นนะคะอืม เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าคนคนนั้นนะคะคนที่ชาวราศีกุมลัคนากุมคิดถึงเขาคนนั้นคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะมาดูกัน อัศวินถือไม้เท้าค่ะ ไพ่หนึ่งถ้วยนะคะ ห้า ห้าไม้เท้าค่ะ และเป็นไพ่ Judgment ชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะคนคนนั้นที่คุณคิดถึงอาจจะเป็นชาววันจันทร์มีชาววันพุธนะคะมีชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูด้วยนะคะเอ่ออาจจะเป็นชาว ธาตุดินด้วยนะคะพฤษภกันมังกรเนาะ มีธาตุน้ำค่ะกรกฎมีนพิจิกคุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะคะ เอ่อคนคนนี้คิดแล้วรู้สึกอย่างไรกับคุณเขาไม่ไม่ดูว่าเขาค่อนข้างสับสนนะคะเขายังอยากที่จะมีคุณอยู่ในชีวิตแต่เขาก็รู้ รู้รู้ถึงปัญหาค่ะว่าเอ้ยการถ้าหากว่าจะเปิดเผยความสัมพันธ์หรือจะมีการพัฒนาแน่นอนมันมาพร้อมกับปัญหาแน่นอน เอ่อเขาคิดว่า ความสัมพันธ์นี้ถ้าหากว่าไปต่อ ปัญหารออยู่แน่นอนแล้วมันก็วุ่นวายด้วยนะคะเขา เลยอยากให้ความสัมพันธ์นี้มันมัน มันเป็นแบบนี้ เขาคิดประมาณว่าเป็นแบบนี้ก็ดีอยู่แล้วอะไรประมาณนี้แต่ถามว่าเขาชอบคุณไหมเขาชอบคุณนะเขายังอยากที่จะคุยกับคุณอยู่แต่ การพัฒนานั้นหมายรู้สึกว่าเขาเห็นถึงปัญหาเขาเลยเลือกที่จะนิ่งๆอยู่แบบนี้นะคะอืมอันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกันนะคะซึ่งสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกุมลัคนากุมเป็นอย่างไรไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคตอนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ค่ะดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชม เอาคำใบแรกนะคะเป็นไพ่ Hierophant ค่ะ เก้าดาบ ห้าถ้วยนะคะ ไพ่เจ็ดถ้วย ชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ เอ่อ เอาข้ามอนาคตความรักความสัมพันธ์ ไพ่บอกว่าระมัดระวังความผิดหวังด้วยเนาะ เพราะว่าความสัมพันธ์นี้นะคะ เอ่อ อาจจะไปได้ไม่ไกล สิ่งที่คุณคาดหวัง สิ่งที่คุณต้องการ มัน มันอาจจะผิดหวังก็ได้เนาะ มันมีไพ่ของความผิดหวังขึ้นมาด้วยนะคะ ดังนั้นไม่มองว่า อืม มันอาจจะไม่ ไม่ได้เป็นไปอย่างที่คุณคิดหรือตั้งใจไว้อะค่ะ เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีกุมลัคนากุมขอคำแนะนำนะคะ สาม ไม้เท้า สี่ถ้วยนะ มันไม่ได้ดั่งใจจริงๆนั่นแหละเนาะ สามถ้วยนะคะ บางครั้งบางทีสิ่งที่คุณต้องการมันไม่ได้ ชาริออตค่ะ เขาให้คุณไม่ได้ คุณให้ตัวเองได้นะคะ ในเรื่องราวของความสุข เนาะ เอ่อ ไพ่บอกว่า ถ้าหากว่าสิ่งที่คุณต้องการเขาให้คุณไม่ได้ แล้วสิ่งที่เขาต้องการมันก็ไม่ใช่สิ่งเดียวกันกับคุณ นะคะ ไพ่บอกว่าไม่ต้องรอหรอกมันเสียเวลานะคะ เพราะที่สุดแล้วเราเปลี่ยนใจใครไม่ได้นอกจากเขาจะเปลี่ยนเพื่อเราเองนึกออกไหม ดังนั้น คุณก็ลองพิจารณาดูก็แล้วกันเนาะว่า คุณจะอยู่ต่อไปแล้วเสียเวลาหรือเปล่า หรือจะเดินออกมาแล้ว เพิ่มเขาเรียกว่าเพิ่มเพิ่มเวลาความสุขให้กับตัวเองนะคะ เป็นกำลังใจให้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กันมาโดยตลอดสำหรับการดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไม่อัปเดตขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน ไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ